ประวัติโรงเรียนวัดทองเพลง สำนักงานเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร การก่อตั้งโรงเรียน โรงเรียนวัดทองเพลง ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2475 โดยรองอำมาตย์เอกขุนบรรลือคดี นายอำเภอคลองสานเปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีจำนวนนักเรียน 61 คน เมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2475 มีนายจรูญขจรศิลป์เป็นครูใหญ่คนแรก
การเปลี่ยนแปลงสถานที่ตั้งโรงเรียน เมื่อปีพุทธศักราช 2476 นายสมบุญแพทย์พันธ์ ธรรมการอำเภอ เห็นว่าโรงเรียนเดิมคับแคบ จึงได้มาติดต่อพระอธิการบุญรอด เจ้าอาวาสวัดทองเพลง เพื่อขอใช้ศาลาการประเรียน เป็นสถานที่เรียน ได้ชื่อโรงเรียนใหม่ว่า โรงเรียนประชาบาล ปากคลองต้นไทร วัดทองเพลง
การสร้างโรงเรียนถาวร ต่อมาในปีพุทธศักราช 2477 ได้มีพ่อค้าคหบดีพระวัดทองเพลง ช่วยกันเรียรายเงินสร้างอาคารเรียน เป็นอาคารไม้ทรงมะลิลา2 ชั้น สิ้นค่าก่อสร้าง 3,350 บาท และได้ขนย้ายโต๊ะเก้าอี้อุปกรณ์การเรียน จากศาลาการเรียนวัดทองเพลงมาเล่าเรียนที่อาคารหลังใหม่ เมื่อเดือนกรกฎาคมพุทธศักราช 2477 ในสังกัดของเทศบาลนครธนบุรี มีชื่อว่าโรงเรียนเทศบาลวัดทองเพลง มีนายนภานิ่มนคร และนายต่วนบุญมาเป็นครูใหญ่
สืบสานต่อก่องานใหม่ หลังสงครามโลกครั้งที่สอง ปีพุทธศักราช 2486 โรงเรียนได้โอนไปสังกัดจังหวัดธนบุรี มีชื่อว่าโรงเรียนวัดทองเพลง มีนายทองอยู่ล้อมพงศ์เป็นครูใหญ่ ถึงปีพุทธศักราช 2498 นายกิติจุนปิยะ รักษาการครูใหญ่ ปีพุทธศักราช 2499 และมีนายประดิษฐ์บุญมา เป็นผู้อำนวยการ ปีพุทธศักราช 2499 จนถึงปีพุทธศักราช 2532 ในสมัยของนายประดิษฐ์บุญมาเป็นผู้อำนวยการนั้น โรงเรียนวัดทองเพลง ได้โอนมาสังกัดกรุงเทพมหานคร ในวันที่ 14 ธันวาคม พุทธศักราช 2516 จนถึงปัจจุบัน
สวัสดีครับผม วิชิตนันทวิจารณ์อดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทองเพลง ผมมารับตำแหน่ง เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนวัดทองเพลงเมื่อปีพ.ศ. 2534 ครับ ปัญหาที่เราจะต้องมีโรงเรียนมัธยมขึ้นก็มีด้วยกัน4ประการ ประการที่1ก็จากที่ผู้หลักผู้ใหญ่ปรารภขึ้น ประการที่2ก็คือนักเรียนของเราเนี่ยครับ จบป .6 แล้วเนี่ย มันมีมากขึ้นนักเรียนจบป .6 200-300 คนเนี่ยบางทีไปเข้าโรงเรียนอื่นได้เนี่ยสอบแล้วก็พลาดแล้วก็กลับย้อนกลับมาโรงเรียนก็มีปัญหาที่โรงเรียนจะต้องหาที่เรียนให้ แล้วก็บางทีต้องเดินทางไกลอย่างตอนนั้นก็ไปแจงร้อนบ้างนะฮะ พุทธบูชาบ้างฤทธิณรงค์รอนบ้างแต่บางทีบางโรงเรียนก็ไม่เป็นที่ พึงประสงค์ของผู้ปกครองแล้วก็มีปัญหา ประการที่3โรงเรียนของเราเนี่ย ถ้าเปิดขยายโอกาสแล้วก็ อุปกรณ์การเรียนต่างๆค่าใช้จ่ายต่างๆเราฟรีหมดครับการสุดท้าย ที่เราเปิดเนี่ยก็บางคนอาจจะกลัวเด็กขยายโอกาสแต่ความจริงแล้วเด็กขยายโอกาสเนี่ยมันเป็นเด็กของเราเองเราเลี้ยงมาตั้งแต่อนุบาลถึงป .1 ถึงป .6 แล้วก็ขึ้นมัธยมมาอยู่ที่เราเนี่ย ความที่ผูกพันเรามาตั้งเล็กๆเนี่ยเราก็เหมือนกับลูกพวกเรา ลูกของคุณครูทุกคนดังนั้นการปกครองจะง่ายขึ้นผลใน4ประการนี้จึง ได้ดำเนินการ ขอติดต่อทางราชการก็เปิดโรงเรียนขยายโอกาสขึ้นในโรงเรียนวัดทองเพลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสุนันท์ธีรราช เป็นคนวัดทองเพลงค่ะแล้วก็ได้รับการศึกษาจบมาจากโรงเรียนวัดทองเพลง ปัจจุบันเดี๋ยวนี้เจริญมากเมื่อสมัยนี้เป็นเด็กๆเป็นอาคารไม้สองชั้น ที่จำได้นะคะแล้วก็หน้าโรงเรียนเป็นคลอง ที่คลองอาจจะมีพวกแม่ค้าพายเรือมาขายก๋วยเตี๋ยวบ้างผลไม้บ้าง แล้วเราก็เรียนที่นี่จนกระทั่งถึงป .4 ปัจจุบันนี้โรงเรียนนี้เจริญขึ้นมามาก